โอเคครับ ก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft แล้วนะหลังจากที่ก็พักจาก Minecraft มานานนะครับ แล้วก็เออมึงยังไม่พูดอะไรเลยเหรอมึงเดินเข้ามาไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอถึงบทกูแล้วเหรอ
เออบอกมึงอะเออมึงเดินเข้ามาก็แสดงว่าต้องมีอะไรจะพูด
เออโอเคโอเคเออโอเคโอเคแล้วก็วันนี้นะก็จะมีเอ่อแขกรับเชิญนะแขกรับเชิญ
โอ้แขกรับเชิญเหรอใครอ่ะ
เปล่าเปล่าหรอกแขกไม่ได้รับเชิญนะฮะ
แขกไม่ได้รับเชิญไอ้นี่มันเนียนเหรอ
โอเคล่ะเราเราเราจะไปหาเขากันแต่ก่อนอื่นก็ต้องขึ้นจากเหมืองให้ได้ก่อน
มันขึ้นยังไงกูหลงแล้วเนี่ยกูบอกก่อน
ไปไปตามกูมาเชื่อกูเชื่อใจกู
อ่าโอเคโอเค
A few moments later.
แล้วไงต่อ
เออก็ไปไม่ได้แล้วด้วย
เอ๊ะว่าเราน่าจะลงไปลึกกว่าเดิมนะ
เอาไง
โอ้ดินเฮ้ยดินดินเดี๋ยวเช็คก่อนตอนนี้เราอยู่ Y ที่เท่าไหร่แล้ว Y สี่สี่ก็สูงแล้วนะพื้นดินปกติก็ห้าสิบหกสิบป่ะไม่แน่ใจขุดขึ้นไปดิลูกพี่
ใช่ ก็ตามปกติก็ประมาณห้าสิบเอาเอาบล็อกหินมาดิ
นี่กูจัดให้มึงเลยหกสิบสี่บล็อกหนึ่ง stack เต็มเต็ม
มาขึ้นมา
ครับพี่ให้กูต่ออ่าครับ
ขึ้นมา มาตามกูอ่าแล้วยืนที่กู
อะไร
มามามายืนกับกูมายืนกับกูมายืนกับกู
นี่กับมึงอ่า
อ่าอ่าแล้วขึ้นมาอ่าเร็ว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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อ่าโอเคขึ้นมาเออ
เฮ้ย
เอ
ทำไมมึงไม่วางตรงนี้วะมันเปลืองหินนะเนี่ยเนี่ยมึงวางตรงเนี้ย
อ มัน
เนี่ยเนี่ยไปถึงเคลียร์ดินข้างบนให้ครับเคลียร์ดินข้างบนให้โอ้โหกูนึกว่ามันจะเชื่อมกับดินข้างบนเลย
เดินไปชั้นหินอีกทำไงเนี่ย
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำโอ้โหน้ำประทานพรแล้วขึ้นไหน
มาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้าน
ตกตกกูตก
เอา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 มาร์กเอา
ไปไปไป
ไม่เป็นไรน้ำช่วยชีวิตมึง
กูกูกั้นน้ำก่อนเออเผื่อเผื่อเราเราเราจะต้องได้แบบเออกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่านี่คุณผู้ชมเห็นไหมไม่กระตุกแล้วนะผมลง Optifine แล้วนะให้คุณผู้ชม
เยี่ยม
ได้ดูอย่างจุใจนะลื่นๆนะ
ไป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 รีบรีบไปของไปเก็บไว้แล้วแล้วเราเราเราจะได้แบบไปหาเด็กใหม่กันเร็ว
ว้าวเช นี่ เด็กใหม่เด็กใหม่ฮ่อฮ่า
เอาเขาเข้าเซิร์ฟมานานแล้วล่ะนะเอาตามตรงกด
ฮ่า
Tab ดูดิ
พอเซิร์ฟมานานแต่แต่เออเอ้ยนี่ไงชื่อชื่ออะไรวะ
เออชื่อคิวโพลาแบร์
Cute Polar Bear what the fuck ยังเป็นหน้าสตีฟไปเลยวะ
เออแนะนำตัวหน่อยดิเด็กใหม่แนะนำตัวหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เสียงน่ารักจังเลย
สวัสดีครับ เด็กใหม่ครับ
โอ้ยเหี้ยผู้ชายไม่ชอบเลยผู้ชายไม่ชอบเลย
ยินดีที่ได้รู้จักครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครั
โอเคครับ
บ
ครับครับ เร็วดิอย่าช้าดิโอ้โห
ครับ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 โอ้โห
เด็กใหม่เขารอนาน
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูจิมมี่กัน จิมมี่ยังอยู่ จิมมี่
อะไร
อ๋อจิมมี่สุกแล้วถูกต้องเปล่าเพิ่มเพิ่ม
อะไร ไหนจิมมี่อยู่ไหน
มึงไม่ต้องรู้แค่นั้นแหละ ไม่ต้องรู้
จิมมี่อยู่ไหนเออ
อืมหยุดหยุดอย่ายุ่งกับจิมมี่ดิเฮ้ยมาร์คโอ้
อะไรยังไม่ได้ทำเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเลย
เอาบล็อกไว้กล่องไหนเนี่ย
บอกไว้กล่องข้างบน เฮ้ยกล่องข้างล่าง
เอาให้แน่นะ
เออข้างล่างข้างล่าง เออ เออนี่
ฮะ
กูไปเจอไอ้สองตัวนี้มาเว้ย
อะไร
นี่นี่กับนี่
ซิลทัด
ที่กูไปฟาร์มนอกรอบมานะ
ซิลทัดในในจอบอะคุณผู้ชม
เมนนิ่งอะ
Mending แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยกินอาหารก่อน
ไป เราได้เวลาแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมจดสมุดได้ไง
ไอ้คุกกี้มันเปลืองว่ะไม่ชอบเลยอ้าว
เออนะกินกินเบอร์นะไม่ตายหรอกเด็กใหม่รอแป๊บกำลังเก็บของอยู่
โอเคครับ
เจอกันชาติหน้า อ๋อค้างค้าง
พี่จะทิ้งผมไว้งี้ไม่ได้นะครับ
โอเค เราจะ
ผมหนาวมาก
วาร์ปไป ที่จุดเกิดของเราไปสามสองหนึ่ง
ปิ้ง <laughs> เฮ้ยเราต้องกระโดดพร้อมกันดิไม่ได้ กระโดดพร้อมกันใหม่กระโดดพร้อมกันอ่ะ เอาหน้านะ
โอเคมามามา
สาม สองหนึ่ง เออมันดีเลยช่างมันเถอะไป โอ้ เดินมาตั้งโคตรนานนี่ดูเดินจนมืดเลย
มืด มืดแบบมืดเลย
เออใช่ของมึงก็น่าจะมืดอยู่แต่ของกูไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วแล้วแล้วมันอยู่ตรงไหน
เอาละ ได้เวลาแนะนำเด็กใหม่แล้วเอ้ยเด็กใหม่วิ่งมาดิ
ครับ อยู่ไหนกันครับ
เออ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
ไปรับดิ
มันเห็น มันเห็นใครตรงนั้นเลย
ไปรับดิ
เอ้ย
ไอเฟรมไปรับดิ
มันอยู่ไหน
รับเด็กใหม่ดิ
กูต้องไปอ่ะ
เออใช่มึงต้องมามึงต้องไป
ไอ้เหี้ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เฮ้ยไอ้หนุ่มที่ว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะเอ้ยเอ้ยเว้ย
เอ้ยหมีกำลังว่ายน้ำ หมีกำลังว่ายน้ำมา
วัยรุ่นทำไร
ไปไปไปรับเด็กใหม่รับเด็กใหม่
ไม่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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รับเด็กใหม่มา
เดี๋ยวนะเกมเกมกูค้างว่ะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ไหน
ซอมบี้
โอ้ยวัยโอ้ยไอ้เหี้ย
ไปมาไวขึ้นมาไวขึ้นมา
วัยรุ่นอีกฝูงหนึ่งมันไล่กูอยู่
ก็แค่ว่ายขึ้นมา
เด็กติดเกาะ
เฮ้ยเด็กใหม่ขึ้นมา
ครับขึ้นมาแล้วครับ
โอเค
<laughs>
เอาละเราได้เวลามูฟกลับบ้านแล้วดูหนทางแล้วจะว่า
มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน
อย่ามองหน้ามันนะครับไอตัวตาม่วงๆอ่ะ
เอา มองไปแล้ว
แหมเฮีย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
<laughs> ทำ ไม ไอ้บ้ามึงทำอะไร <laughs> มึงกระโดดลงไปทำไม
แค่มองหน้ามัน
โอ้ย
อุ้ย
ว้าวโอ้ฝนตกฝนตก
เด็กใหม่ ได้เวลาโชว์ความเท่แล้ว
เด็กใหม่สู้ดิเออสู้ดิสู้ดิ
อ่ะนี่เอาดาบไป
เทไม่เท่ากูไอ้เหี้ย
เนี่ยเด็กใหม่จัดการ
นี่ไง
อ้าว
นี่
นี่ไงตัวนี่ไง
แรงกว่าเยอะ
นี่ เด็กใหม่จัดการนี่
ดูดูตำนานเลเจนด์ไอ้เหี้ย
อย่าครับอย่าแย่งครับอย่าแย่งผม
มึงแย่งมึงแย่งแย่งแย่ง
เปิดบัตรเอ้ยไม่ใช่
เอาละเราเราจะรอถึงรุ่งเช้าใช่ไหม
บัดบาด เมื่อยาม ย่ำรุ่ง
ไม่ยามอัสดง เฮ้ย
ใจเฝ้าคิดพะวง
เฮ้ยมีอะไรเล่นเล่นสนุกสนุกไหม
แม่งเอ้ยกูก็อุตส่าห์ร้องเพลง
นบ
ใจเฝ้าคิดพะวง
เด็กใหม่มีอาหารเปล่าเออลืมถามเลย
ไม่มีครับ
อันนี้เอาไป
ขอบคุณครับ
เมื่อยามอาทิตย์นั้นอัสดง
โอเคเราเฟรมเราเราจะเรียกเด็กใหม่อย่างนี้เลยนะมันต้องเรียกว่าไอ้บิ๊กแล้วเรียกเด็กใหม่
<laughs> มึงใจร้ายเหรอเอ้ยมึงเห็นวัยรุ่นที่อยู่ตรงนู้นปะ
นาโนะ
อะไรนั้นชื่อน้องนาโน่เหรอ
ใช่ใช่นาโนนาโน
เด็กใหม่
เอาไม่ได้ชื่อมิโก้เหรอ โอ้ยตีกูทำไมตีกูทำไม
เด็กใหม่เด็กใหม่จัดการมันดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอย่าทำผมครับผมอ่อนแอมาก
ใจเย็นพี่น้อง
เอาล่ะ
โอ้โห ดูดาวในมือนั่นสิ โอ้โหเอ้ยเฮ้ย เลือดจะหมดแล้ว ไอ้เหี้ย
เออในที่นี้คือเราได้จดพิกัดไว้แล้วใช่ไหมคุณเฟรมมี่
ครับผมใช่ฮะ
โอเคล่ะ เราจะต้องเอ่อรอให้รุ่งสางก่อนถึงจะไปได้
โอ้
A few moments later.
จะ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 ใจฟังเกตพะวงเมื่อยามอาทิตย์นั้นอาจจะเดิน
เดี๋ยวยิงตูดแม่งเลยเนี่ยเดี๋ยว
ด้วยความจะนงในหัวใจ เว้าเว้า ฝนตก ฝนตกทำให้ใจฉันร่ม
อ่ะ
ร่มรื่น
ต้องใจเปียกไม่ใช่เหรอ
ทำให้ใจฉันเปียก
ฟันเปียก
เอาละครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเราเราไปข้างหลังภูเขานี้นะ
ไป คุณพร้อมคุณพร้อม
เราจะเห็นสิ่งที่ทำให้ผม
ไป
หวนระลึกถึง
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
โอ้โห
เอาเอาก็พูดต่อดิ
อะไร
อา
โอ้ยยังไม่มีอะไรพูดอ่ะ
โอ้ก็ตก
นี่
เอ้า
อืม
ผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมฮะ
คุณเฟรมผม ผมไม่มีแรง
อ่าคุณไม่คุณไม่คุณมาดูนี่ นี่ดูนี่นะ นี่
<laughs>
คือขนแกะของจิมมี่ ในใน YouTube ไม่มีนะ คลิปคลิปของตัวจิมมี่ไม่มีนะ เพราะว่า part หนึ่งที่แท้จริงอ่ะมันมันเสียหาย
ยี่ห้อตัวจิมมี่ไม่มีนะ
มันเสียหาย แต่ตอนที่กูเล่นกับไอ้มาร์กอะ
โอเค
กูได้ทำการเลี้ยงแกะตัวหนึ่ง
เออบ้านบ้านเราอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยอดีตบ้านเรา ผมได้ทำการเลี้ยงแกะตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม
ปิดไปแล้วเหรอวะ
จากนั้นก็
นี่คือบ้านเหรอ?
บ้านนี้ปิดแล้วเหรอ บ้านนี้ปิดแล้วเหรอ
เอ้ยอย่าใช้คำนั้นเออปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วเหรอ
จากนั้น
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ต่างหากนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรง
ไม่รู้ดิ คุณมาร์กก็ได้ทำการฆ่าจิมมี่ของผม
นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปัจจุบันเนื้อจิมมี่อยู่ใต้เตียงครับคุณผู้ชม
กูถามจริงว่านี่คือบ้าน
เมื่อก่อนคืนแรก
บ้านแบบชั่วคราวบ้านแบบชั่วคราว
ไม่เคยดูเหรอ เกมเมอร์ทุกคนคืนแรกอยู่ใต้ดินกันหมดนะ
ใช่ถูกต้อง
จะไปได้
โอเคละเราจะพักที่นี่หรือว่าจะไปต่อ
ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองไม่ใช่
แล้วก็ถูกนะไปไปต่อเถอะ
<laughs>
เอาละเด็กใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน
This is home dude
ใช่นี่คือบ้าน
<laughs> เป็นล่ามเหรอ อ๋อเอมี่ไปไหนอ๋อโอเค
อ่ะ นี่คือบ้าน
ใช่ รับเด็กใหม่แล้วแล้วแล้ว
บ้านที่ทำจากไม้
part นี้เราจะทำอะไรกันนะ
พาร์ทนี้เหรอฮ่าเราเราจะบังคับเด็กใหม่ไปทำสวนกัน
<laughs> เด็กใหม่
เฮ้ยเด็กใหม่มานี่ดิ
เดินเร็วๆสิ
มึงมึงโยนที่พรวนดินให้มันดิ
อันนี้ที่พอดีของเด็กกระปุก
เออ โยนไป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 สองอันมันต้องใช้สองอัน
สองอัน
ฟาร์มเราไม่ได้สองอันเออ
เอาไปเลย
โอ้เด็กใหม่ไม่มีอาหารกินเอาไป
เดินตามข้ามาเด็กใหม่ ฉันจะพาแกไปทัวร์
เอาละเด็กใหม่เดินตามมาเดี๋ยวนี้
นี่คือที่ที่สถาปนิกในตำนานได้สร้างเอาไว้
ใช่สถาปนิก
และเพิ่มเติมก็คือมีฟาร์มฟักทองอยู่ตรงนี้
เด็กใหม่ นี่ก่อนอ่ะเอานี่ไปนี่คือถังน้ำ
อืม
ไปจัดการ
นี่ไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะ
จัดการเดี๋ยวนี้
เป็นระบบอัตโนมือ
จัดการเดี๋ยวนี้
นี่คุณกำลังใช้งานผม
เออ กูก็โดนอย่างนี้แหละเฮียมึงไม่ต้องกลัว โดน
ใช้
เฮ้ย
หมดอะ
ยังไงอะใช้ไม่เป็น
นี่ไงเฟรม
อะไร
นี่ไง
ใช้ไม่เป็น
แบบเด็กใหม่ให้ทำนี่ไงเราเราสั่งก็อัตโนมัติแล้วไง
อ๋อ ๆๆอ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ๆ
อ่า กูจะเออ
ใช่ก็ดี
นี่ เออ
เออเด็กใหม่ก็ฉลาดดีนะว่าเออ
มึงวางน้ำเป็นไหมเนี่ย
วางตรงกลางดิวางตรงกลางเลยดิเนี่ย
ก็คุณให้ผมมาแค่สอง
เออ
ถัง
โอ้ มันมีวิธีการวางสองถังแบบเต็มอยู่ไอ้กรก
เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมแล้วแล้วแล้ว
ขอโทษครับ
แล้วก็ตักแล้วก็ตรงกลางแล้ววางตรงข้างๆเหมือนเดิม้
อย่าดีกู โอ ย เก็บภาพอยู่ไง
เฮ้ยแย่นะเด็กใหม่เร็วเร็วดิเร็วเร็วดิอย่าช้าดิเดี๋ยวมันจะหายก่อนนะ
เก็บภาพอยู่
Sorry จั๊กจี้หัวใจ
โอ้โห ผลผลิต เราไม่ใช่ hopper ครับท่าน
อ๋อเราต้องระดับนี้ไอ้อัตโนมือไปเลย
<chuckles>
ไอเด็กใหม่เก็บของแล้วก่อนที่มันจะ despawn หายไป เดี๋ยวสิ
เต็ม
ฮะ
ลงมาล่างนี้ดิ
ทำไม
จำไว้ช่องที่กูสถาปนิกได้ไหม
<laughs> มึงยังรอดมาอีกอยู่แล้วเนี่ย
กูว่ามันจะไม่รอดแล้วนะ โอเคหน้าที่นี้ก็เก็บภาพเด็กใหม่เอ่อปลูกผักแล้วก็ เก็บของทำอะไรไปก่อนแล้วกันนะ
มิกกี้กับทางน้ำคู่ใจของเขา
กูขอไปตอบแชท ข้างหน้าก่อน
เฮ้ยอย่าเดินบ่อยดิจับภาพอยู่เออ เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยน้องหมีน่ารักจังเลย
เก็บเก็บหมดขโมยนี่อีกแน่มาแน่
เออ
โอเคครับเก็บหมดแล้วครับ
มึงเก็บให้หมดทุกอันเอาไปวางซะ
เก็บเก็บเก็บ ใส่ในกล่องเก็บใส่ในกล่อง เก็บซีดแล้วเก็บซีดไปปลูก
ไหนดูดิวางถูกต้องหรือเปล่า อ่ะดูไม่ได้
ซีด
วางไม่ถูกเปล่าเอ้ยเอ้ยวางไม่ถูกเอ้ยเด็กใหม่
อ๋อกูขีดไม่ถูก
<laughs>
เฮ้ย คุณฝึกงานอย่างนี้ผมไม่ให้คุณผ่านนะตีกลับเข้ามหาลัยนะ
มันเต็มแล้วครับแถวมันเต็มแล้วครับ
ตั้งแต่มึงก็วางแถวใหม่สิโง่
โอ้ยมีคนใจเดียวออกให้ด้วย
เฮ้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์
โอเคครับวางหมดแล้วครับ
ปวดหัวว่ะ จะตีกูแน่
เก็บซีดไปปลูกข้างบนซะ
เออไปเด็กใหม่นี่
นี่
part สองกูก็โดนอย่างนี้แหละไม่ต้องกลัว
เด็กใหม่จากการนี้ ไอ้เฟรม
ฮะ
มึงอ่ะว่างๆใช่ไหมมึงทุบชูการ์เคนที่มันโตๆไปเลยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่ว่างไม่ว่างเจ๊ เก็บภาพเด็กใหม่อะ
หรือว่าให้เด็กใหม่ทำดีกว่าเด็กใหม่ทำดิ
เด็กใหม่ทำให้หมดเลย ไม่ผมจะรีไทายคุณโอ๊ย
Sir yes sir Sir yes sir
เฮ้ยเฮ้ยเด็กใหม่ เออปลูกดีๆปลูกดี
เราจะไม่ใช้การซูมของ Premiere Pro เราจะใช้การซูมอันนี้นี่เฮีย เฮอหน่อยเฮอหน่อย
ๆเก็บก็ไม่หมดดูดิ อ่ะใช้เด็กใหม่มาสบายจริงเลยเนาะ
เนาะ
อ่า
เพลิดเพลินว่ะ ปลูกให้มันหมด
แล้วก็มาทำอะไรอย่างนี้นะ
เด็กใหม่
<chuckles>
โอ้
อุ้ย <laughs>
ถ้ากูไม่ให้ที่พรวนดินกับ
เด็กใหม่ทำอะไร
ไม่ไม่ได้ทำอะไรครับ
มึงนะ เฮ้ยกูปวดหัวกับมึงจริงๆเลย เงินเดือนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปกับตา
ไม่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 เราเราจะอดข้าวอดอาหารมันไว้
ทำไมไม่ใช้ เอ็น พี ซี มาปลูกให้ครับ
ระบบยังเรายังไม่พร้อม
<chuckles>
ใช่ก็เลยต้องเอามือไปก่อน
โอ้ยตกน้ำโอ้ยชิบหายแล้ว <chuckles>
เหมือนผมเลย <laughs> มึงตายแน่
เด็กใหม่เอ้ยเอาลงมามา
เฮ้ยผมฉลาด ผมฉลาดมากผมสามารถใช้น้ำปีนขึ้นไปได้
เออ เอาดิ เออ
อ่ะโอเคอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> สูตรไหนเนี่ย
อ่ะปลูกกลับเลยอย่าลืม
อืม
โอเคโอเคโอเค
ฝึกงานวันแรกดีอ้อเอ้ย <laughs> คิดจะทำอะไร <laughs> คิดจะทำอะไรอ่ะฮะ
เนี่ยมาจัดเก็บกล่องให้ดีๆด้วยเนี่ยโอ้
ไปหน้าที่ของเด็กใหม่
เด็กดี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  <chuckles>
<laughs> ลงไปดี
ออก
ไอ้เหี้ย
อ่าฮ่าอ่าฮ่า โอ้รังแกเด็กไงวะเออครับครับครับ
เด็กใหม่มานี่ดิ
เด็กใหม่แล้วแล้ว
ไปปลูก
เฮ้ย
ปลูก ไปไปปลูก เอานี่ด้วยอ่ะเอาไปไปปลูกปลูกให้หมดไป
<laughs> part นี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากใช้งานเด็กใหม่นะ
แต่พันนี้สบายมากเลยอ่ะพวกเราพวกเราชิวๆเลย
เออ เออ กูจะตัดลงแค่นี้จริงๆนะ
เออ
เอาวะล่ะ
เฮ้ยเด็กใหม่บอกให้ทำอะไรฮะบอกให้ทำอะไรฮะ
เออปลูกแล้วครับปลูกแล้วครับปลูกแล้วครับ
อ่ะแล้วตรงนี้แล้วกองในกล่องเนี่ยคืออะไรฮะฮะฮะ
ไม่มี
ฮะ ฮะทำไมไม่มาจัดของเลยฮะฮะ
นะครับ โอ้ครับครับจัดจัดครับจัด
เฮ้ย นี่ไง เนี่ยสามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพอมันทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็นี่ไง ปิดคลิปเลย
เฮ้ยมึงก็อีกคนในสัตว์ไปไปครับไปครับชุดในเด็กใหม่ไป
อะไร มันก็มีแล้วเนี่ย
เออข่าวช่วยเด็กใหม่ซะบ้างไอ้แก่
เออ
อยู่มานานแล้วทำตัวแก่นะ
<laughs> เฮ้ย ยิงไม่โดนหรอกหน้า อ่ะกูถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปเด็กใหม่ฆ่ามันไปเออดีไว้ยเออทำดีไว้ย
อืม เด็กใหม่อะทำตัวให้มีประโยชน์ดิ
ไอ้เหี้ยเด็กใหม่เราใช้ได้นะ
ตอนนี้ค้างอยู่ไง กูทำอะไรอยู่ อ่า เดินไปสักไกลเลยเฮีย
มาดิเด็กให้ม่เขารอชุด
โอ ยมึงนี่ใจบาปจริงๆเลย
<laughs>
ทำไง <laughs> มากธนูธนูปัก อ่ะ เฮ้ย
อ่ะ อ่ะ
มันหายไปแล้ว
อะไร อะไร
เฮ้ย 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 เกมกูนะจอดำ
วิ ฝันหวานฝันหวาน
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
เราเราต้องหาเตียงให้เด็กใหม่ด้วยเลยไหม
เดินไปผมจะช่วย
เด็กใหม่อ่ะเอาไป
ผมจะช่วยคุณเอง
เตียงไป โอเค นี่เด็กใหม่มาดูเนี่ยนี่คือเนื้อของจิมมี่นะเขียนป้ายโตมา
เฮ้ย
เฮ้ย
จิมมี่ <chuckles>
ป้ายมา เนื้อของจิมมี่
พวกนายทำอะไรกับจิมมี่อ่ะ
ก็แค่ใครบางคนไป
ก็ไอ้เฮียมาร์คมันฆ่า
ฆ่ามันเฉย
กูเลยเอามาไว้ใต้เตียงของกูไงแม็ก โอเคครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่เราได้ทำการรับเด็กใหม่แล้วก็ใช้งาน ก็ให้ม้าเด็กใหม่ไปตัวหนึ่งนะนี่
ใช่ เออแล้วแล้วก็แล้วก็เลยนะ
ชื่ออะไร แล้วก็อะไร
เออแล้วก็ให้อุปกรณ์เด็กใหม่นิดๆหน่อยๆ
อืมกู
สำหรับการเริ่มต้น
กูยังไม่มีเกาะเลยเฮียเด็กใหม่ไม่มีเกาะเอาดีๆสัตว์เลย
<laughs> วี ไอ พี ครับเติม วี ไอ พี มาครับ
โอ้ยแย่ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องพอกันแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเจอกัน อีพีหน้าครับฮะอะไร
เฟรมเฟรม เฟรม
ฮะ
คนกูสวยเปล่า
ไหนดูสิ อ๋อดูไม่ได้วะเอาโอ้โอเคสวย ฟาดเปี้ยเอ้ยไม่ได้ นี่ไงตีก้น
ไงเราปิดคลิปไปใน นี่แหละ
โอเคครับเจอกัน อี พี หน้าครับ คนลาก่อนครับ